สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้มาในโหมดของลิซ่าเช่นเดิมนะครับวันนี้พ่วงด้วยดาราเอเชียด้วยนะครับเพราะว่ามีข่าวของดาราที่ชื่นชอบอีกคนก็คือเซียวจ้านนะครับจากจีนเรื่องราวนี้พ่วงกันเพราะว่าทั้งคู่ต่างได้รับการชื่นชมในนิตยสารเดียวกัน แต่ว่าก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับ BLACKPINK นะครับที่โอ้โหเพลงในอัลบั้ม Born Pink เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์นะคือเพลงทุกเพลงในอัลบั้มนะครับติดอันดับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Ready for Love ตั้งแต่อันดับ 60 Happy S Go อันดับ 34 นะฮะตามนี้เพลง Venom อันดับ 2 โอ้ไล่เรียงกันขึ้นมาเลยนะ ทุกเพลงเย่เย่เย่มีหมดฮะและอันดับหนึ่งนี่ก็คือ Shut Down นะครับ Billboard Global นี่ฮะตระหง่านเลยครับสี่สาว BLACKPINK Shut Down นี่อันดับ 2 ก็ Pink Venom นี่เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกนะ ไม่ใช่แค่ในเกาหลี เรียกได้ว่ามาแรงเกินต้านจริงๆสำหรับสี่สาว BLACKPINK เป็นโคตรเพลงขายดีในปัจจุบันเรื่องนี้ทำให้สี่สาวภูมิใจปลื้มใจไม่น้อยที่ชื่อของ BLACKPINK เป็นที่สนใจในทั่วโลกแบบนี้นะครับนอกเหนือไปจากนั้นข่าวดีรายวันก็คือลิซ่า BLACKPINK คนไทยของเรา ยังได้รับคำชื่นชมครับโดยบทความของ The Netizen Report นะครับนิตยสารฉบับเดือนตุลาคม โดยเขาบอกว่า 5 คนบันเทิงที่ทำเงินได้สูงสุดในตอนนี้อีด้านมองว่าเป็นความสำเร็จด้านการเงิน ตัวอย่างก็เช่นทอมโฮแลนด์นะครับหนึ่งคนคิมซอนโฮของเกาหลี ดาราบอลิวูดนะครับชาวอินเดียเอลิบัสนะครับและก็รายชื่อของ 2 บุคคลในเอเชียอีกเช่นกันก็คือลิซ่าBLACKPINKไอดอลเคป๊อปกับเซียวจ้านนักแสดงชาวจีนนะฮะโดยบอกว่าในรายของเซียวจ้านเนี่ยนะครับเซียวจ้านครองแชมป์นักแสดงชาวจีนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินสุดๆเขาคือนักแสดงชาวจีนที่มีมูลค่าด้านการขายมากที่สุดทั้งจากผลงานการแสดงฐานะพรีเซนเตอร์ทั้งในประเทศนอกประเทศทรงอิทธิพลต่อแบรนด์สินค้าและบริการรวมทั้งเสี่ยวจ้านยังเป็นคนบันเทิงชาวจีนที่โด่งดังที่สุดในต่างประเทศด้วยนะครับที่รู้จักกันก็ปรมาจารย์ลัทธิมารแหละฮะเว่ยอูเซียนจอมยุทธภูตถังซานคุณคือคำปฏิญาณแห่งรักสาวกจีนจะรู้ดี ในขณะที่ลิซ่าของเราครับครองแชมป์ไอดอลเคป๊อปที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินมากที่สุด โดยเขาบอกว่าลิซ่าเป็นไอดอลเคป๊อปที่มีผู้ติดตามทางอินสตาแกรมมากที่สุดในโลก โดยจำนวนผู้ติดตามมากกว่า 80 ล้านคน นอกจากนั้นเธอยังมีอิทธิพลที่สุดต่อแบรนด์สินค้าในต่างประเทศและในประเทศ ยืนยันด้วย brand ambassador มากมาย ทั้งในประเทศเกาหลีใต้ ประเทศไทยและก็จีน ฉะนั้นไม่มีอะไรต้องปฏิเสธครับว่าลิซ่าสุดยอดแค่ไหนในยุคนี้นี่ฮะผนึกร่วมกับเสี่ยวจ้านเลย นอกเหนือไปจากในหน้านี้นะครับอีกหน้าหนึ่งลิซ่าก็ยังอยู่ในโหมดของ K-POP Idol ที่ทำเงินมากที่สุดนะอันนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วมากที่สุดในโลกก็ต้องมากที่สุดใน K-POP ส่วนทางจีนเองนะครับนอกจากเสี่ยวจ้านคนอื่นๆนะที่ทรงอิทธิพลก็คือเนี่ยสี่บุคคลนี้เห็นหน้าก็รู้เลยหยางมี่หยางจือหวังยี่ป๋อนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมารายงานกันในวันนี้ หากท่านชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า